สวัสดีครับผมท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับ ผมจะมาฉีดฮอร์โมนทางใบทุเรียนนะครับผม อายุทุเรียนผม2 ปี กับอีก 6 เดือนนะครับผม
Even when you feel low,
สิ่งที่ผมเตรียมมานะครับผมก็คือตัวนี้ครับ
you can still go.
อันนี้ น้ำหมักขี้ไก่แกบนะครับผม 500 ซีซีนะครับ แล้วถังผม 16 ลิตรนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ก็คือปุ๋ย 15-0-0 นะครับ เป็นยาล่ามิล่านะครับผม ผมก็จะใส่ 2 ตัวแล้วก็ตามด้วยสารจับใบนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับผม ครั้งก่อนผมได้ใส่ ปุ๋ยยูเรียกับน้ำหมักขี้ไก่นะครับ ก็ดูโอเคนะครับผมดูสวยขึ้นนะครับ ครั้งนี้ผมจะ มาทดลอง ใส่ 15-0-0 นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะครับ น้ำก็จะดำๆนิดนึงนะครับ
Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can
แล้วก็
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
นี่นะครับผม 15-0-0 นะครับ ใส่ไป2 กรัมนะครับ กำพอดีนะครับผมไม่ต้องกำเยอะนะครับ กำที่2นะครับ จากนั้นก็ทำการคนนะครับ คนก็จะใช้ตัว ปั๊มนะครับ ปั๊มฉีดคนในถังเลยนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ พร้อมฉีดนะครับผม แต่ตอนที่ใส่ ปุ๋ย 15-0-0 นะครับ ควรจะผสมในถังตรงนี้ก่อนนะครับ ค่อยไปเท ในถังใหญ่นะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าในถังใหญ่มันละลายหมดหรือยังนะครับผม เราใส่ถังเล็กก็ บีบๆนะครับผม บีบๆขยำขยำนะครับ ให้มันแตกนะครับ ให้มันละลายนะครับ ค่อยไปใส่ถังใหญ่นะครับ โอเคครับผม ผมขออนุญาตพ่นก่อนนะครับแล้วค่อยมาถ่ายดูทีหลังครับ ฉีด ปุ๋ยทางใบเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นการทดลองนะครับผม ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ต้นนี้ก็ใบเริ่มเขียวขึ้นมานิดนึงนะครับ เริ่มมีเขียวๆให้เห็นนะครับผม ครั้งแรกที่ผม ฉีดน้ำหมักขี้ไก่แกบนะครับ ผสมกับยูเรียนะครับ ในวันที่ 14 นะครับ 14 มกรานะครับ 66 นะครับ แล้วก็วันที่ เท่าไหร่อ่ะ 21 นะครับ ผมก็ได้มาฉีด พวกสาหร่ายอะมิโนนะครับผม แล้วก็วันที่ วันที่ 28 นะครับ ผมก็ได้ใส่ปุ๋ย นั่นครับใส่ปุ๋ย 10-55 นะครับ ของปนินทอง วันนี้ผมก็มาฉีด ปุ๋ย 15-0-0 นะครับ ผสมกับน้ำหมักขี้ไก่นะครับผม ช่วงนี้ครับ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับผมทำให้ใบกรอบนะครับ ใบกรอบใบแห้งนะครับ บางต้นก็ใบก็ขาด ตอนนี้ยอดก็กำลังจะมาเยอะ ข้างบนเริ่มแตกแล้วนะครับ ต้นนี้ แตกยอดมาครั้งที่แล้วครับตอนนี้ ก็สวยครับผม ใบเขียวขึ้นใช้ได้เลยครับ แล้วก็ยอดยาวนะครับ ยอดที่แทงออกมานี่ยาว ก็แตกออกเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ใบกรอบนะครับ ยอดกำลังจะแตกเหมือนกันครับ เริ่มจากแตกข้างบนก่อนนะครับ วันนี้ร้อนครับเมื่อวานนี้หนาว อากาศหนาวอากาศเย็น ทำให้ต้นทุเรียน ปรับสภาพไม่ค่อยทันนะครับ ตัวนี้ยอดกำลังแตกเหมือนกันครับ ตัวนี้ไป เหลืองนิดนึงนะครับ ตอนนี้ยอดกำลัง แตกครับ ฉีด 15-0-0 บวก ขี้ไก่ไปนะครับ ผมคิดว่าน่าจะทำให้แตกยอดดีขึ้นนะครับ ต้นนี้ยังไม่แตกยอดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมทำสูตรแตกยอดทางดินนะครับ ผมก็ใส่ 15-0-0 นะครับ บวกกับขี้ไก่นี่แหละครับ ทำให้ยอดมันแตกนะครับ แตกดี ก็เลยว่ามาลองฉีดดูนะครับ นี่ยอดกำลังจะเยอะครับ ยอดกำลังจะแตกเยอะครับ ไอ้ที่ 46-0-0 ยูเรียนะครับผมฉีดมานานแล้วนะครับ คือผสมน้ำนี่ครับ ฉีดทางใบนี่แหละ ฉีดมาหลายเดือนแล้วครับ เกือบปีแล้วครับผม แต่ไม่ค่อยได้ฉีด นานๆฉีดทีนะครับ ต้นนี้ก็ ยอดกำลังจะแตกครับ อากาศหนาวครับ ทำให้ต้นทุเรียนนี่ ปรับสภาพไม่ค่อยทันครับ บางต้นก็โทรมครับ ใบแห้งเหี่ยว ใบกรอบนะครับ สังเคราะห์แสง ไม่ค่อยดีครับ ต้นนี้นวลทองจันทร์นะครับ พอใช้ได้ครับ ต้นนี้ก็นวลทองจันทร์ครับ ต้นเริ่มใหญ่แล้วครับต้นนี้ นี่ครับลมครับ ใบแห้งใบขาดไปหมดแล้วครับ ยอดกำลังจะมาเหมือนกันครับผม นี่นะครับ เป็นตา กิ่งนะครับ ตอนนี้ยอดก็เริ่มยาวครับ มาชะงักช่วง 3-4 วันที่แล้วครับผม อากาศหนาวครับ ยอดไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ คือใบเล็กครับที่แตกมา วันนี้ร้อนครับ น่าจะช่วย ให้ต้นทุเรียนแตกยอดได้ดีขึ้น และอีกพรุ่งนี้นะครับ คิดว่าฝนน่าจะตกนะครับครึ้มเมฆครึ้มนะครับ ตัวนี้ ดูครับใบหายครับ นี่ครับใบแหว่งครับ ใบแห้งเลยครับ ลมครับตี ยอดก็ เหมือนใกล้จะมาใกล้จะแตกครับ มูซันคิงครับ อุ้ยเปียกน้ำ สวยใช้ได้ครับผม เฮ้ย ต้นนี้ ยอดกำลังจะแตกครับ แตกมาแล้วครับ แต่ว่ามันยังไม่สวยครับ เพราะว่าอากาศหนาว ข้างบนก็ยอดเริ่มอบครับ ตอนนี้ก็ยอดกำลังจะแตกเหมือนกันครับ ยอดหัวปีนะครับ ตอนนี้ก็พอใช้ได้ อันนี้มังคุดผมนะครับ ฉีดไปเมื่อเช้าพร้อมกับทุเรียนครับผม ดูว่ามันจะแตกยอดหรือเปล่านะครับ อันนี้ยังไม่แตกยอดนะครับผม อันนี้ลองกองครับ อันนี้ใบเหลืองนะครับ มาดูว่ามันจะเขียวหรือเปล่านะครับ อันนี้โกโก้ครับผม ปลูกเล่นๆครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมพอดีมาลองทดลองฉีดปุ๋ยให้ดูครับผมว่า ความคืบหน้าต่อไปนะครับ อีก 2 วัน 3 วันนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ จะตายหรือไม่ตายเนี่ยก็มาดูอีกทีนึงนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่ตายครับ เพราะว่าผมก็ลองใช้ปุ๋ยอะไรเข้มข้นเข้มข้นนะครับ ผมก็ลองฉีดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ลองมาหมดแล้วนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามกด Subscribe นะครับ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย รักทุกคนจุ๊บๆ